สวัสดีครับก็เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Arduino Step นะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ หลายๆคนนะครับที่เข้ามาอุดหนุนแวะเวียนซื้อสินค้าจาก Arduino Step กันนะครับก็ขอบคุณมากครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาทำการเขียนโปรแกรม ติดต่อกับอุปกรณ์ตัวหนึ่งครับซึ่งเชื่อว่าหลายคนรู้จักกันดีนะครับก็คือตัวที่เรียกว่าบัตร RFID นั่นเองนะครับเจ้าบัตร RFID เนี่ยสามารถทำอะไรได้หลายอย่างมากเลยนะครับเช่นเอาง่ายๆนะฮะเป็นบัตรเข้าออกนะครับในอาคารนะครับลานจอดรถนะครับหรือสามารถเป็นบัตรเติมเงินนะครับก็ได้ เช่นเวลาเราไปฟู้ดคอร์ทนะฮะเราก็จะได้บัตรที่สามารถเติมเงินแล้วก็หักเงินในบัตรได้ด้วยนะครับวันนี้เราจะมาเขียนโปรแกรมติดต่อกับตัว อ่านและเขียนบัตร RFID กันนะครับแล้วก็แน่นอนครับผมก็ได้ใช้โมดูลตัวหนึ่งครับ PN5 นี่ครับตัวนี้532นะครับเป็นโมดูลที่สามารถเขียนและอ่านบัตร RFID ได้และ บัตรที่เป็น NFC ได้เหมือนกันด้วยนะครับโอ้ตัวเดียวจะสามารถทำได้2อย่างเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะเขียนบัตรนะครับ RFID ก่อนนะครับโดยผมจะทำการ เชื่อมต่อวงจรนะครับแล้วก็เขียนโปรแกรมเพื่อให้อ่านค่ารหัส ของบัตร สองก็คือว่า สามารถที่จะเขียน ข้อมูลลงไปในบัตรแล้วก็อ่านกลับมาได้ด้วย นะครับนี่คือ ส่วนแรกนะครับ ส่วนที่2ก็คือว่าผมจะทำให้บัตรตัวนี้สามารถที่จะเติมเงินได้ ลองมาดูนะครับว่า จะเขียนโปรแกรมยังไงเพื่อให้มันสามารถทำได้ตามที่เราต้องการ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันเลยครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาต่อวงจรก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็ ไปเขียนโปรแกรมกันโอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว RF Module NFC นะครับ กันก่อนนะครับ PN532 นะครับ ขาที่ผมจะต้องใช้นะครับก็คือตัว นี่ครับ ขา SDA ขา SDA ขา SCL นะครับ แล้วก็ VCC ground นะครับ 4 เส้นนะครับ แล้วก็ต้องใช้อีก 2 เส้นนะครับ คือขา Reset นะครับกับขา IRQ นะครับ ทั้งหมด 6 เส้นด้วยกันนะครับ เชื่อมต่อกับบอร์ด Arduino นะครับ คราวนี้เทคนิคหนึ่งก็คือว่าผมใช้การสื่อสารแบบ I2C เพราะนั้นจะต้องมีการ set jumper ด้วยนะครับ คือให้ jumper ฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ขึ้นข้างบนนะ คือ on ไปอยู่ด้านบนนะครับ ส่วนตัว อันที่2นี่นะครับ คือลงมาข้างล่างนะครับ 1 ขึ้นบน 2 ลงล่างนะครับ จะเป็นการเซตเข้าสู่โหมดที่เรียกว่า I2C นั่นเองนะครับ โอเค นี่ก็คือส่วนประกอบต่างๆนะครับของตัว PN532 นั่นเอง เดี๋ยวผมจะเอาขาต่างๆเหล่านี้นะครับ มาเชื่อมต่อบน บอร์ด Arduino กันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเชื่อมต่อกันเลยครับ อันนี้ก็เป็น ตัวนี้ผมใช้บอร์ด Sensor Shield นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ คือเวอร์ชัน5นะครับ Arduino Sensor Shield เวอร์ชัน5นะครับ หลายคนอาจจะซื้อไปแล้วนะครับ ก็จะเอาลองมาใช้ดูนะครับ ซึ่ง มันก็ไม่ค่อยแตกต่างกับเวอร์ชัน4เท่าไหร่ครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีขาอะไรที่เหมาะสำหรับงานอีกประเภทหนึ่งนั่นเองนะครับ ผม มาทบทวนตัวเก่าครับ ตัว buzzer นะครับ ตัวนี้ นะครับ ผมต่อเข้าที่ นะครับ A1 นะครับ มีไฟเลี้ยง ground แล้วก็ขาสัญญาณนะครับ ผมต่อเข้าที่ A1 นะครับ ส่วนรีเลย์ครับ ผมก็ต่อเข้าที่ A0 นะครับ มีไฟเลี้ยงกาวเรียบร้อยนะครับ คิดว่าต่อไม่ยากนะฮะเหมือนกับ คลิปที่แล้วที่เคยต่อมานะครับ แล้วก็ตัว keypad ตัวนี้นะครับ ผมก็ ลอดมาข้างใต้ครับ แล้วก็มาโผล่ข้างหลังข้างบนนี้นะฮะ ก็ต่อเหมือนเดิมครับ คือต่อเข้าที่ขา 2 ถึงขา นะครับ 9 นั่นเองนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมต่อเข้าไป ก็เหมือนที่เคยต่อคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็ต่อเหมือนเดิมคือใช้ขา 2 ถึงขา 9 แล้วก็คีย์ที่ผมใช้ในครั้งนี้ ผมใช้เป็นแบบ 4x4 ครับ ลอง 4x4 บ้างเนาะ หลายคนก็มีมาถามนะฮะว่าทำไมไม่ใช้ 4x4 บ้างอ่ะก็ใช้ให้แล้วนะครับ แล้วก็ LCD ครับ ก็เป็นแบบ I2C board นะครับ ก็ต่อเข้านี่ครับขา I2C เลยนะครับ มีไฟเลี้ยง VCC มีนะครับขา SDA แล้วก็ขา SCL อันนี้ก็ต่อตามนี้เลยนะครับ มันมี ขาบอกชื่อเรียบร้อยอยู่แล้วครับ แล้วก็ต่อตามนั้นเลยก็ไม่น่ามีปัญหาเนาะ อันนี้มาดูเจ้า PN 532บ้างครับ ก็ง่ายๆเลยครับ หลักการก็คือ ground VCC ก่อนผมก็ต่อ ground กับ VCC ก่อนนะครับ ground ผมเป็นสีดำนะครับ VCC ผมเป็น สีขาวนะครับ โอเคคราวนี้ SDA ของผมมันเป็นสีน้ำตาลต่อเข้า A4 นะครับ ส่วนเจ้าSCL นะครับ สีม่วงๆนี้นะฮะ ผมจะต่อเข้าขา A5 นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับ มาดูขานั้นบ้างครับ ขา IRQ กับขา Reset นะครับว่า ผมต้องต่อเข้าขาไหนนะครับ ก็คือขา Reset นะครับ ต่อเข้าขา A2 นะครับ แล้วก็ขา IRQ ต่อเข้าขา A3 นะครับ Reset ผมเป็นสีน้ำเงินนะ ผมก็ต่อ A2 เนาะ แล้วก็ตัว สีเขียวนะครับ ผมก็ต่อเข้า A3 เรียกว่าแทบจะหมดพอร์ตกันพอดีครับงานนี้ โอเค นี่เรียบร้อยแล้วครับ ผมต่อก็เรียบร้อยแล้วครับ ทบทวนอีกครั้งครับ ขา นะครับ SDA ต่อเข้า A4 กับ A5 นะครับ ส่วน IRQ นะครับ ต่อเข้า A3 นะครับ แล้วก็ Reset ต่อเข้า A2 นั่นเองนะครับ จริงๆแล้วขา A4 กับ A5 ก็คือกับขา SDA ตรงนี้ตรงฝั่งนี้นะฮะ A4 กับ A5 เนาะ กับขา I2C เนี่ยจริงๆคือขาเดียวกันแหละครับ เพียงแต่ว่ามันแยกออกมานั่นเองนะครับ ก็ดีครับ ทำให้เราไม่ต้องมานั่ง ทำ connector เพิ่มนะครับ โอเค อันนี้คือวิธีการต่อของตัว PN นะครับ 532 เข้ากับบอร์ด Arduino โดยผ่านตัว Arduino Sensor Shield เวอร์ชัน5 นั่นเองนะครับ โอเค คิดว่าไม่น่าจะยากกันเท่าไหร่เนาะ คงต่อกันได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มเขียนโปรแกรมกันดีกว่านะครับ โอเคครับ โอเคครับ เราเริ่มไปเขียนโปรแกรมกันเลยนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะฮะ ไปที่ Sketch ก่อนครับ Include Library เข้ามานะฮะ ไปที่ Add Zip Library นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ ผมก็ไปโหลดไอตัว Library มาแล้วนะครับ ซึ่งโอ้โห กว่าจะได้ Library ตัวนี้มานี่ คือลองหลายตัวมากครับ แล้วก็ลองมีตัวนี้รู้สึกโอเคที่สุดแล้วครับ ตัวอื่นนี่มัน compile แล้วมันไม่ work ครับ มันชื่อถ้าผม กดไม่ผิดนะครับ Adafruit นะครับ NFC Shield I2C Master นะฮะ ตัวนี้ โอเคพ้น Open ออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างเหมือนเดิมนะฮะ หลังจากที่เรา add library เรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตว่าจะมีใน include library นะครับ ก็จะมีคำว่า Adafruit เนี่ยขึ้นมาให้เรานะครับ นี่คือแสดงว่าเราลง library ของบริษัท Adafruit ได้เรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้ Adafruit นี่โอ้โหกว่าจะเลือก library ได้นี่นะครับ เลือดตาแทบกระเด็นฮะ เพราะว่า ลองหลายอันแล้วมันมีปัญหามากเลยครับ ก็ มาลองอันนี้แล้วก็โอเคสุดครับ นะครับ โอเค อันนี้ก็คือเป็นเดี๋ยวผมไปเปิดโปรแกรมของผมก่อนเนาะชื่อโปรแกรม PN532 Serial นะครับ เปิดขึ้นมาแล้วนะฮะ คราวนี้เปิดขึ้นมาแล้ว เดี๋ยว เรามาลอง อัปโหลดเข้าไปก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูว่าโปรแกรมมันเขียนกันยังไงนะครับ ตอนนี้ผมก็อัปโหลดมาแล้วนะครับกำลังอัปโหลดอยู่ ลองตัวนี้รู้สึกดีที่สุดครับ เพราะว่าลองหลายตัวมากเลย ปรากฏว่ามันไม่ค่อย work แล้วมันไม่ได้ดังใจนะครับ ก็ดูแล้วตัวนี้น่าจะโอเคสุดนะครับ ก็เลยเลือกที่จะใช้ตัว library ตัวนี้มาสอนกันนะครับ ก็โอเคครับทำได้ดีครับ ถือว่าเป็นโปรแกรม library ที่ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็เขียนไม่ถึงกับยากมากนะฮะ แล้วก็ใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวนี้เนี่ย ผลที่ได้ของมันจะเป็นยังไงนะครับ โปรแกรมนี้ผมจะทำการอ่านค่า ID ของบัตรมาก่อนนะครับ พออ่านค่าบัตรเสร็จผมก็จะลองเขียน นะครับ ข้อมูลชุดหนึ่งลงไปในบัตร พอเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลองไปอ่านออกมาดูซิว่าอ่านออกมาแล้วได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือเป็น จุดเริ่มต้นนะครับ ในการที่จะเขียนโปรแกรมติดต่อกับตัวบัตร RFID นั่นเองนะครับ โอเค ตอนนี้กำลังอัปโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปที่ Serial Monitor เลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะเอาบัตรมันขึ้นคำว่า put your card แล้วครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะเอาบัตรนะครับ แท็กลงบนวางลงบนตัวPN 532นะครับ reader นะครับ ผมวางแล้วครับ นี่ครับ วางมาเรียบร้อยแล้วเห็นไหมฮะ ก็จะ โชว์คำว่า file card นะครับคือพบบัตรละ อันนี้คือเป็นรหัสของบัตรนะครับ 6C71102B นะครับ แล้วก็ทำการเขียนข้อมูลเข้าไปนะครับ ที่บล็อกที่ 4 นะครับ ซึ่งบล็อกเนี่ยมันมีทั้งหมด 16 บล็อกนะครับ บล็อกหนึ่งเนี่ย จะมี 4 sector นะครับ ซึ่งแต่ละ sector เนี่ยมีจำนวนข้อมูลทั้งหมด 16 ไบต์รวมๆกันแล้วก็มา 1K ไบต์นะครับ ลองไปคูณดูเนาะ ข้อมูลที่ผมเขียนเข้าไปเนี่ยคือเลข 1 2 3 4 5 7 8 9 0 แล้วก็ 1 2 3 4 5 6 ก็รวมกันแล้ว 16 ไบต์นะครับ ใน sector 0นะครับ โอเค หลังจากนั้น ผมก็จะให้มันโชว์คำว่า pick up your card ก็คือให้คุณเอาบัตร ออกมา ตอนนี้บัตรยังค้างอยู่ที่ตัว ตัว reader อยู่นะฮะ อันนี้ผมจะออกมานะครับฟึบฟึบ นะมันก็ขึ้น เครื่องหมายขีดปะให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะเอาบัตร ไปวางใหม่นะครับ แต่ว่าผมจะลองใช้บัตรอีกตัวหนึ่งนะครับ คราวนี้ผมจะลองใช้บัตรกลมบ้าง เป็นแท็กกลมนะฮะ แท็กกลมๆสีน้ำเงินนะฮะ เราน่าจะเคยเห็นกันนี่นะฮะเจออีกแล้วครับ แล้วก็เอาออกนะฮะ เห็นไหมฮะ ก็เป็นรหัสอีกรหัสหนึ่งแล้วก็เขียน ข้อมูลเข้าไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมฮะ เอ๊ะก็ไม่ยากนี่เนาะ เดี๋ยวเราลองมา ดูโปรแกรมกันเนาะว่าเขามีวิธีการ เขียนโปรแกรมกันยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็คือ include wire นะครับเข้ามาเพราะว่ามันเป็นการสื่อสารแบบ I2C เนาะ ถ้ามีการสื่อสาร แบบ I2C เมื่อไหร่ก็ต้องเรียกฟังก์ชันนี้เลยครับ library wire มาก่อนเลยครับ แล้วก็เรียก library Adafruit นะครับ nfc i2c.h อันนี้ก็เป็น library ของมันนะครับ แล้วก็ประกาศว่าให้ขา IRQ นะ ต่อเข้าที่ นะครับพอร์ต A3 ขา reset ของตัวบอร์ด นะครับ PN 532 ต่อเข้าที่ขา A2 นั่นเองนะครับ คือใน library ที่เขาตัวอย่างให้มานะเขาก็บอกว่ามันไม่จำเป็นที่ต้องต่อก็ได้นะไอ้ขาเนี่ย ในกรณีที่ใช้กับ NFC นะ แต่ว่าแล้วเขาต่อไว้เนาะ แล้วก็ประกาศตัว library ครับให้ NFC เป็นตัวแทนของ library Adafruit นั่นเองนะครับ โดยมีขา IRQ และขา reset นะครับ เป็นตัวที่ใช้ในการควบคุมนะครับ คือ IRQ reset เนี่ยมันเป็นการ reset ระบบนะฮะ reset ตัวบอร์ดนะ IRQ เนี่ยมันกรณีที่ว่าแบบ เวลามีการติดต่อนะครับ มันก็มีการส่งสัญญาณมาบอกนะครับ ว่าได้แล้วนะเรียบร้อยแล้วนะ ให้ส่งข้อมูลมาต่อได้เลยนะ ถัดมานะครับก็เป็น ฟังก์ชัน setup นะครับ ก็ผมก็ประกาศ serial นะครับที่ 9.6 แล้วก็สั่งให้ NFC นะครับ เนี่ยที่เราประกาศไว้เนาะ ให้เริ่มต้นทำงานนะครับ แล้วก็อีกทีนึงครับคือ nfc set passive active retrieve โอ้โห นี่ยาวมากนะครับ retrieve นะครับ 0x9a อันนี้ต้องใส่นะฮะ ถ้าตัวนี้ไม่ใส่เนี่ยนะฮะ โอ้โห มันเช็คลำบากมากนะ กว่าผมจะเจอไอ้โค้ดนี้มาได้นี่โคตรเหนื่อยเลยนะฮะ แล้วก็ตามด้วยฟังก์ชัน sam นะครับ config นะครับ ก็ตามนี้นะฮะ ก็อย่าไปรู้อะไรมันเลยนะครับ ว่ามันทำงานยังไง ก็เอาเป็นว่าถ้าเซตตามนี้ก็เราก็สามารถเขียนแล้วก็อ่านบัตรลงไปได้นะครับ อันนี้ก็คือตาม library ที่เขาแนะนำมานะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ส่งข้อมูลทาง serial port นะครับ แล้วข้อความที่ส่งออกไปก็คือput your card นะครับ ก็ให้วางบัตรของคุณเนาะ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ หลักๆก็ 3 บรรทัดนี้นะครับที่ต้องมีนะครับ คราวนี้มาดูที่ loop ครับ โอ้ ดูที่ loop นี้เยอะแยะเลยครับ มีการประกาศตัวแปรเยอะแยะเลย UID นะครับ เป็นตัวแปรแบบ array ผมจองไว้ 4 ตัว อันนี้ไว้เก็บ รหัสของบัตร RFID นะครับ Key A ตัวนี้ เป็นรหัสในการเขาเรียกว่ารับรองนะครับ โดยถ้ามาจากโรงงานนะ default มันจะเป็น FF 6 ตัวด้วยกันนะครับ UID length นี่ก็คือความยาวของรหัสนะครับ จริงๆ แล้วมันจะมีบัตร ที่เป็นแบบ 4 ไบต์กับแบบ 7 ไบต์นะครับ แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยที่เราใช้กันก็ประมาณ 4 ไบต์นะครับ นี่ก็คือเป็นตัวกำหนดความยาวของรหัส ID นั่นเองนะครับ W data ตัวนี้ก็เป็น ตัวแปรที่ทำหน้าที่เก็บข้อมูลนะครับ ที่จะเขียนลงไปในบัตรนั่นเองนะครับ ส่วน Data ตัวนี้ก็จองไว้ 16 ตัวเช่นเดียวกับ W data นะฮะ ก็คือกรณีที่เราไปอ่านค่ามาจากบัตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็น sector ไหนบล็อกไหนก็ตามนะครับ ก็ เจ้าตัวแปรนี้ก็จะทำหน้าที่ในการอ่านค่า และมาเก็บไว้ในตำแหน่งนี้นะครับ ไว้กับ Data นั่นเอง โอเค ถัดมาก็จะเป็นเริ่มเขียนโปรแกรมกันแล้วนะครับ ฟังก์ชันแรกที่เราจะใช้เลยคือฟังก์ชันที่ชื่อว่า nfc.read passive target id นี่นะฮะ ตัวนี้ สิ่งที่เราจะส่งไปให้มันนะครับ ก็คือมี pn MIFARE ISO 1443A นะครับ อันนี้เป็นมาตรฐานเลยนะ ที่มาไปนี่ไม่รู้นะ แต่น่าจะเป็นมาตรฐานของบัตร RFID แหละครับนะครับ ว่าให้ใช้มาตรฐานนี้นะ UID UID นี่ก็ไม่รู้นะครับว่า เดี๋ยวต้องรอไปอ่านก่อนนะ พออ่านเสร็จมันก็จะเก็บไว้ใน ตำแหน่ง UID นะครับจำนวน 4 ไบต์ด้วยกัน แล้วก็ตัวนี้ UID length นะครับ ก็ ส่งกันไปครับ เดี๋ยวมันจะไปเช็คกันเองครับ เพราะฉะนั้นฟังก์ชันนี้มันจะทำการเช็คว่ามีบัตรหรือยังนะครับ ถ้า เจอบัตร มันก็ทำในปีกา แต่ถ้าเกิดไม่เจอบัตรมันก็จะทำหลังปีกาของ ฟังก์ชันนี้นะครับ มันก็ไปเช็คนะครับว่ามีไหม ถ้าเกิดว่าไม่เจอก็ทำหลังปีกาก็คือไม่มีอะไร แต่ถ้าเกิดว่าเจอบัตร นะครับ สิ่งที่มันจะได้มานะครับ คืออะไรบ้างนะครับ คือมันจะได้รหัส บัตร โดยผ่านตัวแปรที่ชื่อว่า UID แล้วก็สิ่งที่มันให้กลับมาก็คือ ความยาวของ รหัสนั่นเองนะครับ4ไบต์7ไบต์ก็ว่ากันไปนะครับ สมมุติเราวางบัตรมันเจอนะครับ เราก็ ทำให้เงื่อนไขนี้เป็นจริงนะครับ ในกรณีที่เราวางบัตรมันก็มาทำในปีกาของ if หลังจากนั้นก็โชว์ข้อความครับ ทางด้าน serial port คือว่าเจอ card แล้วนะ found card นะครับ จากนั้นก็โชว์อีกบรรทัดหนึ่งครับ UID ก็คือรหัสของบัตรเนาะ เมื่อกี้เราได้รหัสมาจาก ไอ้ฟังก์ชันนี้เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็เก็บไว้ในตัวแปร UID เราก็นี่เลยครับ ผมก็ for i 4 รอบนะครับ แล้วก็สั่งให้ส่งข้อมูลออกไปนะครับ โดยสิ่งที่ส่งไปคือ UID นั่นเองนะครับตำแหน่งที่ 0 ถึงตำแหน่งที่ 3 นั่นเองนะครับ ซึ่งมันเก็บ รหัสบัตรอยู่นะครับ แล้วก็เวลาแสดงนะครับ ก็ให้แสดงแบบเลขฐาน 16 นะครับนั่นเอง ก็นี่ก็เป็นส่วนของการแสดง รหัส ของบัตรนะครับ ที่เก็บไว้ในตัวแปร UID นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับผมจะมาเริ่มเขียน ข้อมูลลงไปในบัตรบ้างนะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องเขียนก่อนที่จะส่งคำสั่ง เขียนข้อมูลลงบัตรนะครับ ก็คือนี่ครับ MIFARE Classic นะครับ Authenticate นะครับ block นะครับ มันแปลว่าการรับรองนะครับ รับรองก็คืออะไรครับ อย่างนี้ครับ ไอรหัส 6 ตัวนี่แหละครับ เราต้องส่งรหัส 6 ตัวนี้ไปให้นะครับ บัตรก่อน เพื่อเป็นการรับรองว่าเฮ้ยเราจะเขียนข้อมูลลงไปในบัตรแล้วนะ หรือจะอ่านข้อมูลจากบัตรแล้วนะ เราก็ต้องมีเรียกว่า ใบรับรองนะครับ หรือรหัสรับรองก็ได้นะครับ โดยมันมีพารามิเตอร์คือ 1 คุณต้องส่งอะไรไปให้ครับ 1 UID นะครับ UID length นะครับ ก็คือตามค่าที่ได้มานั่นเองนะครับ 4 นี่คือเรียกว่าเป็นบล็อกที่ 4 นะครับ sector ที่ 0 นะครับ บล็อกทั้งหมดของบัตร มาตรฐานของ MIFARE นะครับ ก็คือประมาณ 16 บล็อกนะครับ แต่ละบล็อกมี 4 sector sector หนึ่งมีประมาณ 16 ไบต์ อันนี้เราเริ่มที่ sector 0เนาะ เพราะนั้นถ้าเกิดคุณเขียนแค่ 16 ไบต์คุณก็แค่ sector เดียวเพราะ sector 0นะครับ นอกจากไม่พอจริงๆ คุณอาจจะต้องไปเขียนที่ sector 1 2 3 นะครับ ซึ่งก็เลือกเอาแล้วกันนะ ว่าจะเขียนบล็อกไหน แต่ว่าประมาณบล็อกแรกนี่เขาจะไม่ให้เขียนนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกันรหัสเอาไว้นะครับ โอเคเราก็เขียนบล็อก 4 แล้วกันครับ นะครับ ส่วน key A ก็คือเป็นรหัสรับรองนะครับ คือ FF ทั้ง 4 ตัวนะครับ สมมุติ ว่ามันส่งข้อมูลเรียบร้อยแล้วอ่ะทำงานได้บัตรรับรู้และคำสั่งแล้วแสดงว่าผ่านแล้วนะ พอผ่านเสร็จแล้วก็สั่งไปไงครับ MIFARE Classic Write Data Block ก็คือจะเขียนข้อมูลลงไปในบัตรแล้วนะ หลังจากที่มันรับรองแล้วนะว่าโอเค คุณสามารถเขียนได้ 4 นี่ก็คือ นะครับบล็อกที่4นะนั่นเองนะครับ W data ก็คือข้อมูลที่เราจะเขียนครับต้องเขียนไปประมาณ 16 ไบต์นะครับ เขียนเข้าไปครับ ลงไปใน บล็อกที่4 sector ที่ 0 ได้เลยนะครับ ถ้าเขียนแล้ว เขียนได้ มันก็จะโชว์ข้อความว่า success นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขียนแล้วมันเกิด error อะไรเงี้ย ก็สั่งให้มันโชว์ write error นั่นเองนะครับ โอเค หลังจากที่เราเขียนได้แล้วนะครับ คราวนี้เราก็มาลองอ่านดูเนาะว่าไอ้ที่เราเขียนเข้าไปเมื่อกี้ มันเขียนได้จริงหรือเปล่า นะครับ เราก็ มาต่อกันเลยครับ nfc.myfairclassic นะครับ read data block นี่จะไปอ่าน data มาแล้ว อ่านที่บล็อกไหนครับ ผมไปอ่านที่บล็อก 4 นะครับพออ่านมาแล้วเอาค่าเก็บไว้ไหน เก็บไว้ใน data นะครับในตัวแปร data นี่เองนะครับ เก็บไว้ในตัวแปร data นะครับ หลังจากที่เก็บเรียบร้อยแล้วเป็นไงต่อครับ โอเค แล้วก็เอามาโชว์เนาะ ถ้าอ่านได้ถูกต้อง เงื่อนไขตรงนี้ก็จะเป็นจริงก็มาทำในปีกาของ if แล้วหลังจากนั้นก็เป็นไงครับ ก็เรียก ส่งข้อมูลทาง serial นะครับ โชว์คำว่า data block 4 นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเป็นไงครับ ค่าที่เราได้จากการ read data block จะเก็บไว้ในตัวแปร data เราก็เอามาโชว์เลยสิครับ ผมก็เลยทำการวนลูป 16 ครั้งนะครับ0ถึง15 แล้วก็ให้โชว์ data ที่อยู่ในบัตร นั่นเอง โดยผ่านฟังก์ชัน โดยผ่านตัวแปรที่ชื่อว่า data ซึ่งก่อนหน้านี้เรามีการเรียกใช้แล้วนะครับ ในการอ่านค่า จากบัตรแล้วมาเก็บไว้ในตัวแปร data นั่นเองนะครับ โอเค อันนี้ก็คือส่วนการ แสดง นะครับ ค่าของบัตร ที่อ่านได้ณตำแหน่งบล็อกที่4 sector 0นะครับ ถัดมาครับก็ให้โชว์ข้อความว่า pick up นะครับ your card คือให้ เอาบัตรขึ้นได้แล้ว อ่านเรียบร้อยแล้ว เอาบัตรขึ้นไปเลย และหลังจากนั้นนะครับ ให้แสดงข้อความว่าให้เอาบัตรออกนะครับ หลังจากที่แสดงข้อความแล้วนะครับ เราก็ทำการครับตรวจสอบครับ โดยการที่ใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า read passive target id เหมือนคุ้นๆไหม ก็เหมือนตัวนี้เลยนะครับ ใช้คำสั่งเดียวกันนะครับ เหมือนกันเลยครับ แล้วมันจะเช็คว่าถ้าบัตรยังค้างอยู่ยังวางอยู่บนนี้มันก็จะวนอยู่ในนี้ครับ เพราะว่ามันเจอบัตรไงครับมันก็จะ ทำให้เงื่อนไขของ while เป็นจริง ก็จะทำในปีกา ในปีกาไม่มีอะไรครับ มันก็กลับมาทำคำสั่งอันนี้ใหม่ นะครับ จนกว่าอะไรครับ จนกว่าเราจะเอาบัตรออกพอบัตรออกจะทำให้เงื่อนไขตรงนี้มันเป็นเท็จเลยนะครับพอเงื่อนไขตรงนี้เป็นเท็จเสร็จ มันก็จะหลุดออกมานะครับ แล้วก็โชว์ ข้อความเป็นเส้นประนั่นเองเพื่อคั่นระหว่าง sector กันนะครับ แล้วก็delay 300 millisec สุดท้ายก็จะวนนะครับ กลับไป เริ่มใหม่นั่นเองนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นหลักๆของมันมีอะไรบ้างครับ อันดับแรกก็คือคำสั่งนี้นะฮะ อย่าลืมเป็นอันขาดนะครับ แล้วก็คำสั่งที่ชื่อว่า read pass เพื่อเช็ค การวางบัตรนะครับ ว่ามันเจอบัตรนะ แล้วก็ตัวนี้คือเวลา เราจะเขียนหรือเราจะอ่านเนี่ยเราต้อง authenticate ก่อนนะครับบล็อกก็คือเป็นการรับรองบล็อกก่อนนะครับ อันนี้สำคัญมากก่อนเขียนและก่อนอ่าน นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการเขียนข้อมูลลงไปในบัตร อันนี้ก็จะเป็นการอ่านข้อมูลจากบัตรนั่นเองนะครับ โอเค นั่นสำหรับ ส่วนของการเขียนโปรแกรมติดต่อกับ RFID นะครับ ก็ มีตัวอย่างเพียงเท่านี้ ลองดูพวกฟังก์ชันนะครับ ที่มันให้มาจาก library เชื่อว่าไม่ยากนะครับ ชื่ออาจจะยาว แต่จริงๆเวลาจริง ๆ ก็ไม่ได้ยากนะครับ ก็ ลองดูครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเขียนโปรแกรม บัตรเติมเงินกันดีกว่านะครับ โดยใช้ โปรแกรมนี้นะครับ เป็นพื้นฐานในการเขียนโปรแกรมกันนะครับ